สวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับกลับมาอยู่กับผมแบงค์นะครับไม่ได้เกม NFT นะครับเพื่อนๆก็วันนี้เรามาอยู่ใน Bitkub กันบ้างเนาะผมว่าเพื่อนๆน่าจะมีบัญชีนี้กันเกือบทุกคน ผมจะมาแนะนำนะครับเป็นการแนะนำละกันนะไม่ใช่แนะนำลงทุนไม่ได้อะไรต่างๆ คนที่งบน้อยนะครับกับคลิปนี้เพื่อนๆน่าจะมีความหวังสักนิดหนึ่งละกัน วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องตัวบอทที่ผมเปิดอยู่นะคือบอทที่ผมใช้อยู่นะครับใน Bitkub นะเป็นบอทเทรดนะครับซื้อถูกขายแพงนะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูประวัติการซื้อขายมันก่อนละกันเนาะคือตอนนี้นะครับก็ตามที่หัวข้อคลิปเลยนะคือขาลงบอทมันทำกำไรหรือเปล่ามันทำกำไรยังไงตัวบอทผมใช้เป็น VPN นะครับของไอตัวนี้นะแต่ถ้าเพื่อนๆยังสงสัยว่าเอ้ยพี่ทำคลิปสอนหน่อยหรือว่าอะไรนะครับจริงๆมันเป็น บอทของตัว Stupid Bot นะหรือถ้าแปลเป็นไทยก็บอทโง่อะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆก็มาดูในนี้ได้นะครับ เขาก็สอนดีมากถ้าใครยังไม่เข้าใจหรือว่าการเซตตั้งค่ามันเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็มาสอบถามผมเพิ่มเติมก็ได้นะก็คือผมก็ดีใจนะครับที่มีคนที่ทำบอทแล้วมาปล่อยฟรีเหมือนกันนะตรงนี้นะครับโอเคอันนี้จะเป็นเหมือนกับเป็น preview รีวิวบอทอะไรประมาณนี้หลักการการทำงานไอตัวเนี้ยเขาก็สอนนะครับเพื่อนๆ ไปติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับVPN ที่ผมใช้นะครับผม เดือนละ6เหรียญนะครับ6เหรียญเองแต่กำไรต่อเดือนของ Bitkub เนี่ยผมบอกเพื่อนๆเลยว่าถ้าขาลงอ่ะเพื่อนๆอาจจะทำใจหน่อยนะครับคือขาลงมันเก็บของให้เพื่อนๆนะขาขึ้นก็ปล่อยของประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ผมเปิดอยู่นะก็คือเปิดยังไม่เคยปิดเลยนะครับไอตัว อันนี้มันคือคอมเครื่องหนึ่งเลยถ้าใครที่แบบว่าเอ้ยพี่เอาไอตัวนี้จำลองเป็นคอมเราได้ไหมได้นะเพื่อนๆแต่คือถ้าเราเล่นเกม NFT อ่ะผมแนะนำว่ามีเป็นคอมเราจริงๆดีกว่าหรือว่า PC Notebook มันจะดีกว่านะครับไอตัวนี้มันเอาไว้เปิดทำงาน24ชั่วโมงไงถ้าจะมาเปิดคอมก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ โอเคทีนี้เพื่อนๆเห็นบอทกันเห็นบอทแล้วนะผมไม่สามารถเปิดไอการตั้งค่าได้นะครับเพราะมันมีเรื่องของ API นะครับไอตัวเซตตั้งค่าอะไรอย่างนี้นะแต่คือถ้าใครสงสัยอะไรก็ถามมาได้นะครับอันนี้ผมเปิดน่าจะ6ตัวนะ6ตัวงบอยู่ที่ประมาณ 9,000 นะครับเปิด9ตัวตัวละ 1,000 นะครับผมนะ 9 <laughs> ตัว6ตัวอะไรล่ะนะครับนี่ก็รันอยู่นะครับ รันอยู่ก็จะมี XLM นะครับแล้วก็ ADA มี CVR ด้วยนะมี Ether นะครับแต่ผมไม่ได้เปิดของ Bitcoin ไว้นะครับเพราะผมว่า Ether กับ Bitcoin มันวิ่งคล้ายๆกันผมก็เลยเลือก ตัว Ether ดีกว่านะครับเพราะมันได้ในเรื่องของเหรียญมากกว่า ตัวนี้จะเป็นบอทนะครับทีเนี้ยก็อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปนะครับถ้ามันขาลงอ่ะตัวบอทมันจะทำกำไรยังไงนะครับ Ether นะครับ ตอนนี้คือมันเป็นวันที่10แล้วนะเพื่อนๆไม่ทำงานนะครับไม่ทำงานมานานละแปลว่ามันก็แบ่งไม้แบ่งอะไรไม่ได้ไงคือถ้ามันไม่เข้าเงื่อนไขของบอทมันก็ไม่ขายให้นะครับ เราวางเงื่อนไขมันไว้ที่ทำงานดีๆก็จะมี power นะครับ power ที่ผมซื้อเนี่ยไอเนี้ย power นี่ทำงานดีมากนะเห็นป่ะเพื่อนๆคือถ้ามัน ขึ้นสูงมันก็จะขายแพงเห็นป่ะอันนี้คือขาย16บาทอันนี้ก็มีขายนะครับขาย 0.3 อันนี้คือค่าธรรมเนียมผม 0.01 นะ คือค่าธรรมเนียมผมฟรีนะครับผมใช้ไอเหรียญครับมันแลกไงคือมันแลกได้เปอร์เซ็นต์เยอะนะครับก็เลยต้องแลกเหรียญไอตัวครับไว้ทีนี้เห็นปะซื้อ13บาทนะครับ13บาทเนี้ยมันจะเป็นไอไม้นี้นะ16บาทนะครับเพื่อนๆก็คือมันอาจจะคล้ายๆกันเพื่อนๆบอกเฮ้ยซื้อ13มาขาย12ได้ยังไงใช่ไหมคือเพื่อนๆนะครับไอตัวเนี้ยเพื่อนๆต้องดูไอมูลค่าข้างหลังมันด้วยนะ <laughs> คือมันเป็นการ rebalancing นะครับการ rebalancing แปลว่าเราอ่ะจะแบ่งเงินนะครับฝั่งละสมมุติถ้าผมซื้อตัวละ 1,000 ใช่ไหมก็จะแบ่งเป็น500กับ500นะครับทีเนี้ยถ้าอีกฝั่งหนึ่งมันขึ้นไป600บาทนะครับมันก็จะขายเท่าไหร่ครับเพื่อนๆก็จะขาย50บาทนะครับมันก็จะเป็น550อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น550นะครับจะมีตัวมูลค่าของตัวเหรียญแล้วก็จะมีเรื่องของเป็นเงินสดนั่นเองแปลว่าในบัญชีของผมนะครับที่เห็นอยู่ที่มันเป็นเงินสดเนี่ยมันก็จะเป็นเงินครึ่งหนึ่งของไอตัวบอทที่เปิดอยู่นะคือถ้ามันลงแรงนะครับมันก็จะเข้าซื้อให้แต่เวลาตอนขาขึ้นนะครับเพื่อนๆผมบอกเลยว่าไอตัวเงินของเราอ่ะมันจะพุ่งขึ้นมากกว่าขาลงเลยแต่ขาลงอ่ะเราก็ทำกำไรได้อยู่นะเพราะว่าไอตัวเหรียญมันวิ่งนะครับมันก็มีขึ้นอยู่อ่ะเดี๋ยวผมจะไปให้เพื่อนๆดูกราฟสักนิดหนึ่งละกันคือใครที่มีงบน้อยนะครับ100บาทก็เปิดได้นะเพื่อนๆ100บาทมันก็จะแบ่งเป็น50 50แต่ไอเรื่องของ ตารางกิจอ่ะมันอาจจะต้องกำหนดให้มันถูกหน่อยนะครับคืออย่างที่ผมเล่นคือไม้ละ10บาทไงใครที่อยากที่แบบว่า ลดในเรื่องของเครดิตหรือว่าค่าธรรมเนียมลงอ่ะก็ปรับเป็น5นาทีถึงครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับมันก็จะลดเรื่องของ เครดิตลงไปนะค่าธรรมเนียมเพราะผมรันนะครับอันนี้ผมรันน่าจะ30วิหรือว่าน่าจะ30วินะคือ30วิ9ตัวนะครับ ผมก็จำไม่ได้ละไม่ได้เข้ามานานนะว่าผมตั้งทั้งหมดกี่วินะครับเนี่ยมันก็จะรันไปเรื่อยๆนะก็คือพอครบรอบนะครับวนลูปอ่ะมันจะวนลูปว่ามันจะเช็คราคาว่าเอ้ยไอตัวของXLM เนี่ยคือ เงินของเรามีทั้งหมด 7,000 นะครับไอเหรียญที่เราถือเนี่ยมูลค่ามันแบ่งครึ่งเท่ากับไอตัวที่บอทเราเปิดไหมแต่มูลค่าไอตัว XLM ของผมอ่ะมันเท่ากับประมาณ 500-600 นะครับมันก็เลยไม่ได้เข้าซื้อให้ โอเคนะเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูไอตัวมูลค่าก่อนเมื่อกี้ผมพูดข้ามไปใช่ไหมคือมูลค่าของ XLM ของผมมัน660นะคือมันแบ่งคนละครึ่งได้อยู่นะครับแปลว่าตัวไอตัวเงินสดของเราที่มันมีอยู่ก็คือมีเท่าไหร่ครับ660เหมือนกันมันเลยยังไม่เข้าซื้อให้แต่ถ้าไอตัวของ เหรียญมันลงไปอีกนะครับไอตัวเหรียญลงไปเยอะนะครับมันก็จะเอาไอตัวเงินของเราเข้ามาซื้อ10บาทนั่นเองให้มันเท่ากันนะครับก็แบ่งกันไปมันต้องลง20บาท ลง20บาทปุ๊บ มูลค่าของเหรียญนะลง20บาทแล้วก็จะเอาเงินอีก20บาทนะครับเนี่ยเงินในตัวเนี้ยเข้ามาซื้อ อย่างนี้เลยนะครับก็ ประมาณนี้นะก็ลองดูนะครับ อ่ะโอเคแล้วทีนี้ขาลงมาทำกำไรยังไงผมพูดไม่หมดใช่ไหมขาลงนะครับหลักการการทำกำไรจริงๆอ่ะมันเพื่อนๆเห็นแท่งสีเขียวไหมอันนี้คือ15นาทีนะจริงๆผมเล่นลูป1นาทีนะครับลูปน้อยกว่านี้อีกนะไม่ใช่1นาทีนะครับประมาณ30วิด้วยซ้ำอ่ะอย่างนี้นะครับแปลว่าที่ผมตั้งตารางไว้อ่ะมันลงมาตรงนี้นะครับเพื่อนๆแล้วทีนี้มันขึ้นมานะครับมันก็จะมาขายตรงเนี้ยคือไม้ไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะมาขายตรงนี้นะครับคือมันก็จะยกปุ๊บอ่ะตรงเนี้ยมันก็ไม่ขายนะครับก็คือปุ๊บเนี่ยมันก็เข้าซื้อเข้าซื้อ อ่ะพอมันเด้งกลับขึ้นไปมันก็จะเอาตรงเนี้ยมาขายนะครับลงซื้อไว้นะตรงนี้ซื้อไว้แล้วพอขึ้นไปก็จะเอาตรงนี้มาขายเพื่อนๆน่าจะเข้าใจนะครับ โอเคนะมีผู้กันอยู่นะครับอ่ะไอ้นี้1นะครับ สีก็เห็นชัดเจนดีนะครับสีเหลืองนะกันนะอันนี้1นะครับก็คือเว็บแรกนะ <laughs> ทำไมมันเขียนยากจังเลยนะครับเอาผมวงกลมมาแล้วกันสีเหลืองนะครับไอ้ก้อนนี้นะครับก็จะมาขายก้อนนี้อ่ะไอ้ก้อนนี้ก็จะมาขายก้อนนี้นะครับแล้วไอ้ก้อนที่มันลงตรงเนี้ยนะครับมันจะมาขายตรงไหนมันก็ต้องขายขึ้นใช่ไหมล่ะ ไอ้ตรงเนี้ยคือก้อนเนี้ยคือมันก็เก็บไว้อยู่รอนะครับรอจังหวะที่จะขาย แล้วมันลงมาอีกมันก็จะทำเหมือนเดิมครับเหมือนก้อนนี้เลยเห็นปะแล้วก็มาขายก้อนนี้แปลว่าก้อนนี้ขายแต่ก้อนนี้เราเก็บไว้อยู่นะ รอขายข้างบนขึ้นไปอีกนะครับประมาณนี้เลย นะโอเค <laughs> เดี๋ยวล้างก่อนนะ ลบ ลบให้หมดเลยนะครับอ่ะเพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันดี โอเคนะก็ไม่มีแล้วเนาะโอเคตลาดซื้อขายตัวบอทตัวอะไรนะครับถ้าใครสงสัยหรือว่าเปิดไม่เป็นนะครับก็ทักมาถามผมก่อนก็ได้อันนี้คือผมมาแบ่งปันข้อมูลเพื่อนๆละกันแล้วก็รีวิวไอตัวบอทให้เพื่อนๆดูนะครับAPI นะครับอันนี้ผมกดให้เพื่อนๆดูไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของส่วนตัวเลยเพื่อนๆได้ API มาแล้วไอ้ตรงเนี้ยคือสำคัญที่สุดอย่าไปเปิดเผยที่ไหนเด็ดขาดนะคือขนาดผมกว่าผมจะโยน API จาก Bitkub ได้อะผมต้องคัดลอก API อะส่งไปในอีเมลนะครับแล้วเปิดในไอตัวของเว็บไซต์นะGoogle นะครับถ้าเพื่อนติดตั้งไอตัวบอทเนี้ยเสร็จแล้วนะครับต้องโหลด Google โหลดอะไรเรียบร้อยคือมีตัวบอทเราก็รันได้ยาวๆแล้วนะครับไม่ได้ห่วงอะไรอันนี้เห็นปะจะเข้าซื้ออีกแล้วไอตัวเนี้ยเหรียญ EVX เนี่ยนะครับขายซื้อขายคล่องมากเนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหมที่ผมทำคลิปอยู่ก็เตือนซื้อขายตลอดเวลาเลยนะครับเห็นปะเนี่ยเข้าซื้ออีกแล้ว15 บาท นะครับพอกราฟมันลงไงถ้ากราฟลงมันก็จะเข้าซื้อให้ถ้ากราฟเขียวนะครับมันก็จะ ขายให้นั่นเองนะก็คือซื้อแดงขายเขียวนะครับผม ไม่ใช่แบบว่า พอกราฟลงนะครับไม่ใช่ขายนะกราฟลงเราต้องเก็บนะครับผม นะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเอ้ยพี่ ขาลงขายอะไรอย่างนี้นะก็คือตัวนี้นะครับก็เป็นจุดที่ผมได้เงินต่อวันนะครับรายวันขาลงอ่ะผมจะบอกเพื่อนๆเลยว่า คำนวณยากมากนะครับ แต่ถ้าขาขึ้นอ่ะรายวันมันได้เยอะมากเลยนะ คือวันหนึ่งของตัวบอทของผมนะครับ ผมได้กำไรอยู่ที่ประมาณ 500-1,000 บาทนะครับสำหรับบอทตัวนี้นะ ประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็อ่ะนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะเพื่อนๆก็ลงทุนนะครับอย่างมีสตินะ ก็พอร์ตของผมนะครับ ผมลงทุนเยอะมากเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็น ก็ตอนนี้นะครับผมก็ยังไม่ค่อยได้ลงเกมคริปโตคาร์เท่าไหร่นะ ผมพยายามที่จะซื้อรถเพิ่มนะครับ ก็เดี๋ยวก็มาอัปเดต นะน่าจะ ต่อจากคลิปเนี่ยแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตคริปโตคาร์ให้เพื่อนๆละกันเรื่องของรายได้อะไรต่างๆนะครับ โอเค ประมาณนี้ถ้าใครสนใจเรื่องบอทนะครับ ก็มาดูในคลิปนี้นะบอทBitkub Rebalancing นะครับ แต่ถ้าใครยังงงเรื่องของ Rebalance เพื่อนๆให้มาศึกษาคลิปนี้ก่อนนะครับ ให้ทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งก่อนเลยนะเพื่อนๆลึกซึ้งเลยนะครับ เพื่อนๆจะเข้าใจคำว่ายุทธศาสตร์ของการ Rebalancing มากนะครับผมเพิ่งเข้าใจเมื่อเดือนที่แล้วไง ทีเนี้ยผมจะได้กำไรผมก็จะมา Rebalancing ใน Bitkub แล้วเพราะ Bitkub มันซื้อถูกนั่นเองนะครับ ก็ลองไปศึกษาตัว Rebalancing ก่อนนะครับ ว่ามันคืออะไร ถ้าเพื่อนๆเข้าใจถ่องแท้แล้วก็เอาเงินมาลงทุนนะครับ ขั้นต่ำจริงๆ ผมว่า 500อ่ะก็ลงทุนได้แล้วนะ เปิด 1 ตัวก่อนก็ได้ 2 ตัวก่อนก็ได้ แต่ อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องเสีย 6 เหรียญเนี่ย ต่อเดือนอ่ะ เพื่อนๆต้องมีกำไรมากกว่า 6 เหรียญต่อเดือนนะ ถ้างั้นอ่ะไอตัวที่กำไรที่เราได้ต่อเดือนอ่ะ มันจะมาเสียค่าไอตัวนี้นะครับผม แต่ถ้าใครที่มีคอมก็เปิดคอมนะครับ เปิดคอมทั้งวัน 24 ชั่วโมงอ่ะ เพื่อนๆก็ลองคิดดูว่าเพื่อนๆสงสารคอมหรือเปล่าแล้วกันเนาะ แต่ถ้าใครเปิดคอมไม่ปิดอยู่แล้วก็ run บอทไปได้เลยนะครับ เพราะว่าบอทมันไม่ได้มีตัวไวรัสมีอะไรอยู่แล้ว ในตรงนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าใครสนใจหรือว่าอะไรก็ลองไปดูไอตัวคลิปก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูเรื่องของ rebalancing แล้วถ้านอกเหนือจากนั้นนะครับผมการตั้งค่าหรืออะไรเงี้ยก็มาถามผมได้นะครับ ผมก็จะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆละกัน โอเค ประมาณนี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า